สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันครับ
น้องนายเร็ว
ระวังเตียงตกนะ
ถือดี
เหยียบน้ำ
ๆ เอาไปใส่ยาย ยกไปให้พระที่
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้พี่น้อง แม่ธรณีน้ำไหลจอกเลยนะครับ ฝนฟ้าตกเมื่อคืนโปรยปรายมาเกือบทั้งคืนพี่น้อง ตั้งแต่หัวค่ำ แต่ตกไม่หนักนะ ก็ตกพอได้ชุ่มชื้นนะครับ พระกลับไปวัดแล้วนะครับ บรรยากาศข้าวที่ได้น้ำฝนโปรยปรายมา 2 วันติดกันก็ถึงไม่หนัก แต่ก็ทำให้เย็นชุ่มชื่นไปได้อีกวันหนึ่งนะพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้ เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ